สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน ครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรร้อยบนเด่นสุดตัวเดียวนะครับ ร้อยบนเด่นสุดตัวเดียวครับคลิปนี้ นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับสูตรนี้ผมลงให้ เป็นงวดแรกเด้อร้อยบนตัวเดียว นะครับแล้วก็มาต่อกันกับเลขเด่นครบสามตัวบน นะครับ เลขเด่นมาครบสามตัวบนห้าตัวเนี้ยมาครบสามตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่เหมือนกันฉะนั้นพิจารณาดีๆก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ สูตรใหม่ทั้งสองสูตรเลยนะครับอ่าก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมฝากช่องผมไปด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะฝากช่องด้วยก็แล้วกันนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะ ทางช่อง นะครับเป็นเพียงสื่อนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำ นะครับแนวทางนะครับในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันนะครับไม่สนับสนุนการพนันนะ หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผมไม่การันตีว่าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับถูกผิดอยู่ที่สูตรผมเป็นคนคิดคำนวณมาฝากสมาชิกชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้นนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันนะ มาดูร้อยบนตัวเดียวกันก่อน ร้อยบนตัวเดียวนะครับงวดแรกนะครับสูตรได้เลขห้าฮะ ดอกห้าหกสาม ห้า มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่ สอง นะ นี่มันมันมันชัดไหมสมาชิกชัดไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสามวัน อ่ะ เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะอีกสามสี่วัน รอรอเดี๋ยวถูก เดี๋ยวถูกสามตัวบน ตรงๆสามตัวไอ้สองตัวล่างตรงๆเดี๋ยวไปถอย นะครับ ไอโฟนมาเลย <laughs> มาต่อกันงวดที่สองสูตรได้เลขหกพระดอกหกแปดเจ็ดนะครับหกฮะ มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะร้อยบนตัวเดียวได้เลขสองพอดอกสองสองเจ็ดนะครับ สองก็มาที่ หลักร้อยบนครับ ถูกเป็นงวดที่ สามอ่าร้อยบนตัวเดียวสูตรใหม่ระยะสั้น เข้าตั้งแต่งวดที่ออกห้าหกสามลงมานะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะสมาชิกนะ อ่ะงวดที่สี่ฮะสูตรได้เลขสามพอดอกสามแปดแปดนะครับ สามนะครับ มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่สี่นะครับถูกงวดที่สี่ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขสามตัวเดียวฮะร้อยบนพอดอกสามศูนย์เก้าอ่ะ สามฮะมาที่หลักร้อยบนงวดที่ผ่านมานะครับ ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ สูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับไปดูวิธีคิด ไปดูวิธีทำกันนะครับว่ามันเอาตัวไหนนะครับตัวไหนมานะครับนี่ฮะ หลักร้อยบนตัวเดียวนะครับนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีก ไอ้บวกสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ถ้าผมพูดตำแหน่งผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับเอาสองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้า เก้าบวกห้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกห้าลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหกลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่ เอ ห้าบวกหนึ่งคงที่อ่ะลงท้ายเลขหกนะครับใช่ฮะได้เลขหกนะครับ <laughs> ประสาทเบอร์แล้วนะฮะสมาชิกนะ พูดผิดพูดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อได้เลขหกฮะผม อ่า หลายครั้งแล้วนะครับผมทบทวนหลายครั้งกว่าก่อนที่จะนำมาคำนวณให้สมาชิกนะได้เลขหกนะครับไว้ชอบเลขหก ก็วางไว้ที่หลักร้อยก็แล้วกันนะหลักเลขหกนี้ดับจิบหน่วยบนผมนะครับอ่ามาได้ถ้ามาเลขอ่าหลักร้อยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะทับหกทับหกแปดรอลุ้นกันนะจะมีเลขหกไหมเดือนหกนะครับอ่ะ มาต่อกันกับสูตรที่สองฮะเลขเด่นมาครบสามตัวบนนะครับเลขเด่นห้าตัวเนี้ยมาครบสามตัวบนนะครับงวดแรกฮะสูตรได้สอง สาม สี่ หก เจ็ดพนออกสาม เจ็ด เจ็ดนะครับก็ เลขสามมาที่หลักร้อยเลขเจ็ดมาที่สิบกับหน่วยนะครับก็มาครบสามตัวบน อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ เอาไปต่องวดที่สองกันฮะ งวดที่สอง เลขเด่นครบสามตัวบนฮะได้สี่ห้าหกแปดเก้าพอดอกแปดเก้าสี่นะครับ อ่ะเลขสี่มาที่หลักหน่วยฮะหน่วยบนนะครับ อ่าเลขแปดกับเลขเก้า นะครับมาที่ แปดมาที่ร้อย เก้ามาหลักสิบนะครับก็ถูกนะก็มาครบสามตัวบนนะครับมาครบสามตัวบนถูก เป็นงวดที่ สอง ถูกงวดที่สอง งวดที่สามฮะ เลขเด่นห้าตัวนะครับมาครบสามตัวบน หนึ่งสองสามห้าหกนะครับพอดอกห้าหกสาม ก็อ่ะมาเรียงกันเลยฮะ สามมาที่หลักหน่วย นะครับสามมาที่หลักหน่วย ครับ ห้ามาที่หลัก ร้อยหกมาที่หลักสิบนะ พอมาครบนับสามตัวบน ถูกเป็นงวดที่สาม เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่เหมือนกัน เลขห้าตัวครับ งวดต่อมาสูตรเลขห้าตัวมาครบสามตัวบนฮะได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดพอดอกหกแปดเจ็ด งวดนี้หลุดครับ หลักไหนล่ะหลุด หลักร้อยหลุดนะครับสมาชิกนะมาแค่สิบหน่วยบนงวดนี้นะครับ ก็คือมาที่สิบหน่วยบน หลักร้อยหลุด นะครับ มาแค่ นะครับ สิบ สิบหน่วย นะครับมาแค่สิบหน่วยงวดนี้ ครับมาแค่สิบหน่วยนะครับ <coughs> งวดนี้ งวดต่อมาฮะ สูตรอ่ะเลขห้าตัวมาครบสามตัวบนอ่ะได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง นะครับผู้ดอกสองสองเจ็ดอ่ะงวดนี้เลขเจ็ดฮะมาที่หลักหน่วยบน อ่ะเลขสองมาที่หลักร้อยกับหลักสิบ นะครับก็มาครบสามตัวบนอีกฮะหลังจากที่หลุด ครับไปที่สิบหน่วย นะก็ถูก เป็นงวดที่ ห้านะครับ ถ้ามาครบบนนี้สี่งวดนะครับ ไปสิบหน่วยนี้งวด งวดหนึ่งงวดนี้นะครับ อ่ะงวดที่ หนึ่งสองสามสี่ห้างวดที่หกฮะ ผมย้อนให้ดูเจ็ดงวดนะครับ ได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดพอออกสามแปดแปดนะครับอ่ะ สามมาที่หลักร้อยนะครับ สิบกับหน่วยมาที่เลขแปดนะครับออก สามแปดแปดก็มาครบที่ สามตัวบน ครับ ถูกเป็นงวดที่หกครับงวดที่ผ่านมาดาสูตรเลขเด่นห้าตัวมาครบสามตัวบนนะครับ ก็ได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ได้สองได้สามผู้ดอกสามศูนย์เก้านะครับ ก็สามฮะไปเก้านะครับมาที่หลักหน่วย ศูนย์นะครับมาที่หลักสิบ สามมาที่หลักร้อย ครับก็มาครบที่สามตัวบน นะอ่ะพูดง่ายๆเลยนะสมาชิกนะผมย้อนให้ดูเจ็ดงวด จากเจ็ดงวดเนี้ยมาครบ บน อ่ามาครบสามตัวบนนี้หกงวด งวดที่หนึ่ง อันนี้งวดที่สอง งวดที่สาม งวดนี้ผิด งวดที่สี่ งวดที่ห้างวดที่หกอ่าก็มาครบ นะครับหกงวด นะครับที่สามตัวบน อันนี้ผิด นะครับอันนี้ผิด ครบสามตัวบนนี้หกงวด นะครับ จากเจ็ดงวดครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะ ไปดูวิธีทำกัน <coughs> เนี่ยวิธีทำอ่าเดี๋ยวบวกเป็นตัวเลขเลยโอ้โหคลิปยาวไปแล้วนะครับ เก้าเก้าลงท้ายเลขแปดแปดแปดลงท้ายเลขหกหกศูนย์ได้หกหกศูนย์ได้หกหกสองท้ายเลขแปดแปดบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขหกหกบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขเจ็ดเจ็ดบวกเพิ่มไปสองเจ็ดแปดเก้าได้เก้าเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขศูนย์อ่ะงวดนี้จับ นะครับ จับ ผมให้จับเก้ากับศูนย์ไว้ที่เป็นที่หลักสิบไว้ก่อนนะครับ เลขหกตามสูตรก็คือมาติดหลักร้อยตัวนี้ด้วย นะครับติดหลักร้อยตัวนี้หลักหน่วยก็คือน่าจะเป็นห้ากับเจ็ดแล้วฮะเก้า เก้าอ่าไม่ใช่หกศูนย์ห้าหกศูนย์เจ็ดแล้วก็หกเก้าห้าหกเก้าเจ็ดอ่าประมาณนี้นะสมาชิกนะอ่ะตามนี้เลยนะครับห้า หก เจ็ดเก้าศูนย์อ่ะ เด่นนะครับเด่นผมวันนี้ยังติดอยู่ที่แปดกับเก้าเอ้ยเก้ากับศูนย์นี่ฮะดูแถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่นี่นี่ดูแถวที่สามกับแถวที่สี่นี่ไม่หลุดเลยนะฮะโดยเฉพาะแถวที่สี่นี้ เลขวิ่ง นะครับนี่ฮะไม่หลุดเลยมาแถวที่สี่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ